วันนี้ผมจะทำในส่วนของปลาราดพริกนะครับ พอดีไปซื้อ ปลานิลมาจากตลาดไทยฮะ ตัวหนึ่งประมาณ โลหนึ่งฮะ ซื้อมาสองตัวครับ สองกิโลฮะ ตัวนี้ก็เกือบเกือบโล อีกตัวหนึ่งก็ประมาณสักตัวนี้ประมาณสักเก้าขีดนะฮะ อ่าก่อนอื่น ทำปลาก่อนนะครับ ทำปลาแบบ ไม่ให้มัน เหม็นในส่วนของของไอ้ตัว ขี้โคลนนะฮะ เพราะบางคนเนี่ยเจอปลาใช่ไหมครับ เวลากินเข้าไปเนี่ย จะเหม็นพวกโคลนในส่วนของของตัวปลานะฮะ นะครับขอดเกล็ดให้หมดฮะ ผมจะ ไม่ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งของของพวกครีบต่างๆนะฮะเพราะว่า เอ่อมันจะทำให้เวลาเราจัดจานเนี่ย หรือว่าตักเสิร์ฟใส่จานเนี่ยมันจะสวยงามนะฮะนี่ครับ ผ่าท้องแล้วก็เอาไส้ออกนะครับ ระวังดีแตกนะ มันจะมีดีอยู่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็เคล็ดลับของการทำให้ไม่ไม่เหม็นดินนะฮะ ในท้องเนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาด ให้ไม่เหลือคราบดำๆเลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ทำการบั้งปลานะฮะผมจะบั้งสักสามบั้งนะครับ เนี่ยครับ เน้นนะฮะดินในท้องปลาคราบดินดำๆห้ามมีนะฮะ นี่ครับ อันนี้จะเป็นปลาเลี้ยงในในบ่อนะฮะ มันก็จะมีคราบในส่วนของอ่าขี้ดินติดอยู่ในท้องปลานะฮะ นี่ครับฉีดทำความสะอาดในส่วนของเหงือกปลาด้วยนะครับ มาดูวัตถุดิบนะครับ จะมีปลานิลครับ ของสดนะฮะ แล้วก็มีผมจะใช้เป็นสองอย่างนะครับ มีใบกะเพรานะฮะ แล้วก็ใบโหระพาครับ แล้วก็ใบมะกรูดฮะ แล้วก็มีพริกกระเทียมครับ ก่อนอื่นเรามาทอดปลา ก่อนนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอร้อนใส่ ในส่วนของแป้งชุบทอดไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะฮะ ช่วยให้ปลาเนี่ย เวลาทอดเนี่ยมันไม่ติดกระทะนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ตามด้วยปลานิลครับ เกลี่ยในส่วนของปลานิลนะฮะ ให้โดนน้ำมันให้ทั่วถึงนะครับ ทั้งหัวทั้งท้ายนะฮะ ปลาจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ ในส่วนที่มันไม่ค่อยโดนน้ำมันนะฮะ นะครับ ระหว่างรอปลาสุกนะฮะ เราก็มาเด็ดในส่วนของผักนะฮะ เริ่มจากในส่วนของโหระพานะฮะ แล้วก็ตามด้วยใบกะเพรา แล้วก็ใบมะกรูดนะฮะ ฉีกเอาแกนกลางออกนะฮะ แล้วก็พริกกระเทียมเนี่ยปั่นฮะ ปั่นแบบพอหยาบๆพอนะฮะ นะครับ ประมาณนี้ฮะ พอละ คราวนี้มาดูปลาครับเนี่ยฮะ มันจะไม่ติดกระทะนะครับ ดูว่าปลาเหลืองหรือเปล่านะฮะ ด้านที่โดนในส่วนของน้ำมันฮะ ปลาเหลืองก็กลับด้านนะครับ กระทะลิบไปหน่อยฮะ ระหว่างนี้ก็รอปลาอีกด้านหนึ่ง ให้เหลืองนะครับ นี่ครับ แล้วก็ พลิกดูในส่วนของปลาอีกด้านหนึ่งนะครับ ว่ามันสุกแล้วหรือยังนะฮะ พอเหลืองใช่ไหมครับ ก็ตักพักไว้นะครับ นี่ครับ คราวนี้เรามาเตรียมน้ำราดนะฮะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ ตามด้วยพริกกระเทียมครับ แล้วก็เคล็ดลับก็คือผัดพริกกระเทียมเนี่ยให้ส่งกลิ่นหอมนะครับ พอเริ่มส่งกลิ่นหอมใช่ไหมครับ ก็ตามด้วยน้ำเปล่าเลยครับ หรือใครมีน้ำสต๊อกก็เป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ คราวนี้เรามาปรุงรสชาตินะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ จะได้ความหวานที่กลมกล่อมนะฮะ แล้วก็รสดีครับ ซอสฝาเขียวครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมครับ ผสมให้ในส่วนของน้ำตาลมะพร้าวละลายนะฮะ แล้วก็ชิมรสชาติดูครับ ได้รสชาติที่ต้องการก็ตามด้วยโหระพากับใบกะเพรานะฮะ อันนี้รสชาติที่ เอ่อ ที่ผมชอบทานนะฮะ ก็จะออก เอ่อ เค็มนิดหวานเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็เผ็ดครับ แล้วก็นำมาราดบนตัวปลานะครับ เนี่ยฮะ ถูกมากเลยครับปลานิลตัวนี้ ตัวละ ตัวละเกือบเกือบโลฮะ โลละห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยครับ ราดให้ทั่วครับ แค่นี้เองครับ ก็เป็นอันเสร็จนะฮะ นี่ครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ฮะ ขอบคุณครับ